สวัสดีครับผมวันนี้มากับผมอีกแล้วครับวันนี้เราจะมา เล่นแมป สวัสดีครับผมวันนี้มากับผมอีกแล้วครับวันนี้เราจะมา เล่นแมป อะไรดีวะจำไม่ได้แล้วนะ จำไม่ได้แล้ว อะไรดีวะจำไม่ได้แล้วนะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เราจะไป ซื้อเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยว <laughs> ผมจะซื้อ เรามีตังค์อยู่228ซื้อแม่งให้หมดเลย โอเคซื้อหมดตัวเลย ซื้อให้หมดตัวเลย ซื้อให้มันแบบ ให้ห้องเราแบบติดทั่วห้องอ่ะติดทั่วห้องเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา what the fuck โย่เพลงนี้มันเก่านะ คุณทำอะไรในบ้านฉัน นิวตันอะไรออกไป คุณบาบาบาจริงๆออกไป blue what เราจะทำพวยอะไรดี อะไรนี่เฮ้ย อะไรคืออะไรอะ แน่นอนพี่ เอ้ย เดี๋ยวอ่ะโยอ่ะโยอ่ะโยอ่ะ โยอ่ะ อ่ะ โยอ่ะโยอ่ะโยอ่ะ โย โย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 โคตรชอบแผนนี้เลย อ๋อ โยโจโจ โจโจ โอ้โห โคตรเวอร์เลย What อะไรวะเนี่ย What the fuck บ้านแตกแล้ว ชุบ โย สตรีมความเข้าไทย ใต้ช่อง ดู GTG อ๋ออะไรเนี่ย อะไรมึง อ้าว เดี๋ยวนะอันนี้ใช่บ้านกูป่าวะ ก็ใช่นี่ โจโจ โจโจ โคตรมันเลยเมื่อกี้แบบตึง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  โอ้ตังค์โคตรเยอะเลย ยังไงดี เรามีตังค์อยู่ 16,000 ใช่ไหมเราก็ควรที่จะไปซื้ออะไรบ้าง โอ้ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต โอ้ยมันเลยแล้วมันเลยละ เลยงบที่เราคาดการณ์ไว้ละ โอ้กดได้ทีละ 4,000 เลยเหรอซื้อดิ ชึบชึบกลับบ้านสิครับรออะไร เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลบอันนี้ก่อน นี่ เฮ้ย what แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวคือแบบมันแป๊บเดียวมาก กดทีนึง 4,000 what เฮ้ยเฮ้ยมันแบบคุ้นๆเหมือนกูเคยเล่นแต่ จำชื่อไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะฟอร์นิเจอร์ ตัวหนู นี่ <laughs> นี่ต้องอยู่ห่างไกลแสงตาซะบ้างนะ คนสมัยนี้ชอบดูอะไรติด ตัวติดอะไรมากมาย รวมถึงกูด้วยไม่มีใครหรอก นี่ 41เอ้าซื้อมาผิดอันวัด เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แต่ยังคิดว่ายังมีมัวอยู่นะ ชึบ ติดรอบบ้านได้เลยอะ โอ้เชิดติดผิด โอ้ไม่ทันอ่ะ อย่า <laughs> เอาติดผิด แต่ทาให้มันอันนี้เลยแล้วกัน แล้วค่อยมาแก้ การทำบ้านมันคงจะมีเลอะบ้างแหละเนาะ ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ นี่ ชึบชึบชึบ ผมชอบแต่งห้องนะผมมาเล่นแบบนี้เพราะว่า เรื่องนี้แหละแต่งห้องโดยเฉพาะ ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องโอ้ เพลินๆเลยนะแบบแต่เวลาได้แต่งห้องอะไรอย่างเงี้ย ชื่อ เพลินๆไม่มีอะไรไหม ชึบอ่ะ เพลินมามากพอแล้วผู้ชม นะนี่ เอ้ยเดี๋ยว มาได้เวลาวงจรอุบัติ โอเค เอ้าเฮ้ย นี่ แล้วก็ตัดคลิปโอ้โห กด E 2-3 ครั้งเอง ชึบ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  อย่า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  เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คุณ THETI ผมพี่เมงนะ ผมพี่เมง แบบทุกคนคงจะคุ้นๆอยู่แหละนะ เฮ้ย มีคนมาในนี้มากมายเลย อะไรเนี่ย ผมคือชาวพม่าดิ ผมคือชาวพม่า นี่ชาวพม่าเนี่ยโอ้ชาวพม่า ชาวพม่า ชาวพม่า เฮ้ยอยากได้เก้าอี้ตัวนี้ว่ะไปดีกว่า หาตังค์สิอยากได้อ่ะ ชาวพม่า อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบบเล่น ชาวพม่า อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ผมโทชูชิชิโทโท ทิบทะ นี่มาละ เราคือฝั่งของ สหภาพโซเวียตที่เป็นเลวที่สุดในโลก ไม่เลวหรอกเราเลวกว่า เอ้ยจะอยู่นะ <laughs> ย่าเราถือปืน ภารกิจของเราคือยิงพวก แฟรจนไส้แตกไส้พรุนไปหมดเลยนะ เอ้ยทำไม ทหารปีนรั้วไม่เป็นครับผมโอ้ what เออ ฮ่าฮ่า ก่อนที่ตายกูก็ ทิ้งขี้ไว้ให้กินอ่ะเออ เลวขนาดไหนซาวขนาดไหน โยโจโจ โอ้ลืมไปมันไม่มีชักนี่ โจโจ โจโจไปไหนโจโจ โจโจ ยุโจโจโจโอ้ fuck โจโจ จ้า ฮ่าฮ่าซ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 า โจโจ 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 โอ้ no โอ้ no โจโจ มันยิ่งกว่าสงครามโลกซะอีก โจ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 เออโจโจ โจโจ โจโจ โจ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 อยู่นะอยู่ไม่ก็ไม่ก็อยู่โจโจนี่เนาะ ไปดีกว่า เฮียอะไรเนี่ยกูเล่นหับบ่าอะไรเนี่ย ย่าเราได้รับภารกิจพีชีพโดยการเอาไฟไปเผา พวก บักบ้านั่น โจ จ้า จ้า โอ้ไม่ตายเลย โอ้โหนั่งแบบคนละสตรีที่มันยิงกูเลย โจโจ ไม่กูแตกหรือเปล่าวะ ไม่กูแตกไอ้เหี้ยดูดิ เอ้ารอทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลย โจโจ้ไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลยไปกูแตกซะละ คอนสตาติงการ คอนสตาริงเกิน คอนสตาริงเกิน ยู เอาคอน ครบทุกเรา แต่สีใกล้ในสีเป็นสีใกล้เดินทอง ไวกูแตกท่านผู้ชม ไม่กูแตกไอ้เหี้ย ไม่สิ มันไม่ได้เรียกว่าแตกหรอมันไม่เรียกว่าแตกมัน เรียกว่าพัง มั้งแต่ว่าไม่ มันเรียกว่า ใช่มันเรียกว่าพังใช่ คนสเตอริงเกรส นี่แบบนี้ได้แล้วความนิยมสูงมากเลยนะจาก โมนุษย์ชนชาวยูจากชาวสลาฟ ชาวโซเวียชาวฟินแลนด์ชาวไทยชาว พม่าชาว กัมพูชาชาวพม่าชาวลาวชาวเชียไอ พูดว่าวันนี้ที่ชาวไทยชาวพ่อ โอ้โห ศึกสงครามแย่ง คอนสตังตินคัส ดู ทันเดอร์เบชเช ชาวฟินแลนด์มาแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้แล้วก็ชาวโซเวียตนะครับโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห What the fuck ครับชาวฟินแลนด์ครับโอ้โหเขาถูกควยเลยเนี่ย โอ้โหหน่วยเว้ยเชื่อใช่เชื่อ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 พอเชื่อเชื่อไปเธอทำมาเลยดันเชื่อไหมอะไรเกี่ยวกับเชื่อเนี่ยเชื่อเนี่ยเชื่อเชื่อ เชื่อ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 อาบโรกราคิเซได้ได้ใช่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  โจโจ โจโจ อ่าโจโจ What the fuck โจโจ วิ่งสิโจโจ อ๋อโดนไฟครอบไปสิโจโจ โจโจ ไฟและแดง เข้าน้ำเข้าแกง เป็นแรงฤทธิ์ โอ้เฮ้ยเขาไม่ยิงเราเลยเว้ย เขาไม่ยิงเราเลย what the fuck โอ้เฮ้ย ชาวฟินแลนด์คนนั้นไม่ได้ยิงเรา What the fuck โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะแล้วกูเปลี่ยนแม็กทำพวยอะไรวะ ควย มาไหนไหนไม่มันจะพังแล้วมันก็พังไปเลยแหละมาไหนไหนมันก็พังละ โอ้โจโจ้โดนยิงเหรอโจโจ้ เพื่อนกูเองแหละโจโจ้ ไม่ใช่โจโจ้ดิโตโน่เพื่อนผมชื่อโตโน่นะแล้วทีนี้ผมเชื่อ แล้วผมชอบเรียกเขาว่าโจโจ้ผมก็เลย มันนำนะ แต่ว่า ผมไม่ได้เรียกเขาว่าโจโจ้ประจำ ใครเข้ามายิง โอ้โห โอ้โห แบบกูโหดเถื่อนอ่ะเออ กูโหดเถื่อนเองอ่ะกูก็แบบผิดนะ กูฆ่าชาวฟินแลนด์ประมาณ2 คนนะแบบตัวพุนไปเลย โหดเถื่อนอะไรไงกูก็เลยโดน แทงจากตาย แบบผมเล่นเยอะเท่าไหร่นะก็ไม่มีคนดูแต่ก็ช่างแม่งมา ก็ไรละ โอ้โห เกิดจุดเดิม แบบอะไรวะ หวย แบบ หวยเลยแบบ นี่เราจะต้องโจมตีจุดปัญญาอ่อนนี่นะ ปัญญาอ่อนก็คือ C นะ ไม่ใช่กู จุด C ก็กำลังจะโดนยึดโดยพวกปัญญาดีอย่างผมนะ นี่ใครไม่ยุ่งกับผมก็จะโดน ซีดากตาย ซีดาวตาย นี่ ตาย Oh no I know one go for feet go I know one go for feet go ถ้าพิมพ์ดีโดนเลือดกูตายหา No one for feet go I do I do I do I know for feet go I know for feet buffalo ควาย I feet go I know what feet go I know what feet go I know what feet go I don't fight to see the bus I know buffalo go I know buffalo go buffalo go มา โอ้ โดนยิงตาย บาดเจ็บสาหัส กลับบ้านไม่ได้ บอกแม่ แม่กลับมาช่วยที่สงคราม โอ้โห ไม้อะไรเนี่ย โอ้ บ้าเอ้ย บ้า ไอ้ไม้บ้า เออ แม่งเสียงกระสุนเลย บักบอบับบ้า บับบ้ากำ โอ้ ฟัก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  โทยาไทย โอ้ I know one go but fit go I know one go but fit go I know one to kiss โดนยิงตายไปซะ นี่ I know one go but fit go I know one go but fit go เออ โอ้ โอ้ มาใครห้าวบอกพี่ ใครห้าวบอกพี่ มา มานี่ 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 ว้าว มาใครห้ามบอกกู มาเดี๋ยวกู เปียบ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  ไปไปไป แบบแบบจูบจูบจูบเจ็บจูบ บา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 ชูบาบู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 ชูบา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  จูจู วะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวฟินแลนด์ ที่บับบ้าเป็นคนก่อตั้ง โอ้ วิ่งมาแบบชาวกะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยง <laughs> ชาวกะเหรี่ยงอ้าวเชียเฮ้ยอาโนฮิโร่ ฮีโร่เอาดูสิโลส โอ้โดนระเบิดตาย แบบ ตายตาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง What ทำครัวอะไรเพื่อน ไม่เข้าใจ โอ้ กูโดนยิง กูโดนยิงลูกกระสุนจาก ฝ่ายฟินแลนด์ ควย คุยแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบกูโดนยิงแบบกลางอก แบบใกล้ตายแล้วแบบ โอ้ ไปชาวเผ่าอุกาอุกาแมน ไหนๆก็จะถึงตอนนี้ละ บายบายครับสำหรับทุกคนบายบายจุ๊บ